สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สกลนครนะคะ โรงแรม เอ็ม เจ นะคะ โรงแรม เอ็ม เจ ถึงแล้ว มาฮอดแล้ว เมืองสกลนะคะ นะคะ วันนี้เราจะ มารีวิวโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ แล้วก็อยู่บนสามล้อด้วยนะคะ ไปไปดูกันโรงแรมกันนะคะ ไปดูโรงแรมกันฮอดแล้วเมืองสกลนครนะจ้า ไปกันจ้า เรามาถึงหน้าโรงแรม เอ็ม เจ แล้วนะคะ Majestic Hotel เอ็ม เจ ค่ะ อันนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ บรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ บรรยากาศหน้าโรงแรม เอ็ม เจ เขาจะมี ต้นเฟื่องฟ้าเยอะมากเลยนะคะ ข้างหลังด้วยนะคะ เฟื่องฟ้านี่ก็หลายปี แล้วนะคะ อายุน่าจะเป็นสิบปีได้แล้วนะคะ เฟื่องฟ้า แต่ละต้นใหญ่มากเลยค่ะ จะมีสองฝั่งนะคะ โรงแรม เอ็ม เจ จะมีสองฝั่ง อยู่ใกล้ตลาดนะคะ ตลาดตอนเย็นนะคะ ตลาด ของกินที่ตลาดเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวตลาดด้วยค่ะ นี่คือโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ Majestic Hotel ห้องเตียงคู่ แปดร้อยบาทนะคะ เอ็ม เจ สกลนคร กว้างขวางค่ะ ห้องกว้างค่ะ เป็นเตียงคู่นะคะ ห้องน้ำ ก็โอเคนะคะ โอเค แยกเปียกแยกแห้ง การสระผมของเราเองนะคะ โซนเปียกกว้างดีค่ะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง โคมไฟสวย ขายเครื่องใช้ไว้นะ บุฟเฟ่ต์เช้านี้นะคะ ก็จะมีข้าวต้มนะคะ ผัดวุ้นเส้น ผัดกะเพราแน่เลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นกับผัดกะเพรานะคะ ข้าว อืม ที่นี่มาสกลก็ต้องมีหมูยอด้วยนะคะ หมูยอน่าทานค่ะ